สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ranger Point นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมารีวิวเป็นชุดแต่งนะครับ ของ Ford Ranger ที่กำลังจะส่งมอบเป็นป้ายแดงรถ Ford ป้ายแดงให้สำหรับลูกค้านะครับสำหรับวันนี้ก็จะเป็นรุ่น Ford Ranger รุ่น XL+ Sport นะคันนี้เนี่ยก็จะเป็น Ford ตัวกระบะตอนครึ่งยกสูงนะครับ ซึ่งคันนี้เนี่ยก็เดิมทีเนี่ยจะเป็นกระบะที่ใช้ในเชิงพาณิชย์นะครับ ส่วนชุดแต่งที่เอามาใส่เนี่ยก็จะเป็นชุด Raptor นะครับ เป็น Mini Raptor ซึ่ง งานที่เป็นงานประกอบนะครับ ตัวนี้จะเป็นงานศูนย์นะครับ งานศูนย์ที่ไม่ใช่งานศูนย์โดย Ford โดยตรงนะ ก็จะเป็นตัวของ เขาเรียกว่าซัพพลายเออร์ดิวเข้ามานะครับ เป็นโรงงานมาทำให้นะ พามาชมกันสักเล็กน้อยนะครับ ให้มาดูงานนะ จากรถที่ดูเป็นตัวที่ดูเหมือนจะไม่มีอะไรนะ พอตกแต่งเข้ามามันก็จะดุดันสวยงามนะ ซึ่งราคาก็คุ้มๆมากๆเลยก็คือราคาอยู่ที่ 692,000 บาทนะ ซึ่งเป็นราคาซื้อด้วยเงินสด แต่ถ้าจัดไฟแนนซ์เนี่ยมันก็จัด ใน rate ที่ ไม่แพงแล้วก็ผ่อนเนี่ย rate ไม่สูงนะครับ ไม่ข้ามหมื่นนะครับรุ่นนี้ นี่ฮะ ตัวกระจังเนี่ยเป็นทรง Raptor นะกันชนก็ทำทรง Raptor นะครับ ทำสีทำอะไรเรียบร้อยนะ มีคิ้วล้อ แบบนี้ งานประกอบนะให้ดู ใกล้ๆนะฮะ เป็นงานตรงรุ่นนะครับ ซึ่ง เวลาที่เรา นั่นแล้วเนี่ย มันก็จะสวยงามนะครับแบบนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นการตกแต่งด้วยสติกเกอร์นะ มี roll bar ที่เป็น แบบ3ขานะครับ ก็คือ ขา1ขา2ขา3ตัวนี้เป็นของ Outlander นะ ก็จะเป็น roll bar เหล็กในราคาประหยัดที่ทางเราสามารถแถมได้แล้วทรงมันก็สวยด้วยนะ พอจัดทรงเนี่ยสังเกตได้ว่าตัวซุ้มของ คิ้วของ Raptor เนี่ยก็จะมีความกว้างออกจาก body เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ ทำให้ตัวล้อ ที่เป็นล้อขอบ 16 off ตัวนี้ฮะ ไม่สามารถ ทำให้มัน พอดีกับซุ้มได้นะครับ ซึ่งในภาพรวมเนี่ยมันก็ทำให้ในเรื่องของกฎหมายอัตราการเร่งเนี่ย ขอบ 16 เนี่ยมันดี แต่ว่าพอทรงเนี่ยล้อมันค่อนข้างแคบก็ถ้าจะเอาทรงให้มันสวยแบบนี้นะครับ ก็อาจจะต้องเพิ่ม ในตัวของเงินเพิ่มขึ้นมาเป็นขอบ 18 เพื่อให้มันทรงมันภาพรวมมันสวยขึ้นนะครับ ตรงนี้ให้ดูภาพรวมด้านหลังนะ นี่ฮะ พอดูแบบนี้แล้ว มันก็จะดูดี มีราคาขึ้นมานะฮะ ซึ่งถ้าตรงนี้นะครับ ตัวการใช้งานเนี่ยออปชันการใช้งานเนี่ยภายในก็จะเป็น หน้าจอของเหมือนกับตัวรุ่น XLT อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย สำหรับรุ่นนี้ออปชันเนี่ย ถ้าเป็นรุ่นสปอร์ตเหลือเฟือ ถ้าเทียบกับรุ่น XLT ก็คือใช่เลยครับ เพราะว่าเครื่องยนต์และเกียร์เนี่ยเป็นตัวเดียวกัน แต่ข้อจำกัดก็คือรุ่นนี้เนี่ยจะมีเฉพาะตัวเกียร์กระปุก เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะให้ คนที่เอาไปใช้เนี่ยก็คือ ต้องการรถที่ราคาไม่แพงแต่งสวยนะครับ เอาไปใช้งาน ก็ฝากไว้ด้วยครับกับ Ford Ranger รุ่น XL+ สีแดงปี 2021 นะครับ แต่ง Raptor สวยๆ แบบนี้นะ เราฝากไว้ด้วยครับกับคันนี้ครับ สวัสดีครับ